ในเรื่องของธุรกรรมการเงินนะคะก่อนหน้านี้เราจะได้ยินสกุลหยวนดิจิทัล
อ่า ค่ะ
เขามีการใช้แล้วนะคะในการชำระค่าสินค้าหรือว่าแม้แต่การทำธุรกรรมต่างๆ ล่าสุดทางด้านของ JD.com เขาก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะคะ ว่าหลังจากนี้จะจ่ายเงินพนักงานนะคะ จ่ายเงินเดือนพนักงานในรูปแบบของหยวนดิจิทัลเหมือนกันค่ะ ต้องแยกกันก่อนนะคะ ว่าสกุลเงินหยวนดิจิทัลนั้นไม่ใช่สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีเหมือนบิตคอยน์แต่ถือว่าเป็นสกุลเงินที่ธนาคารกลางของจีนเนี่ยเขามีการประกาศใช้ออกมา ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าในด้านของสกุลเงินดิจิทัลอย่างมากค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางด้านของ JD.com ซึ่งเป็นบริษัทอีคอมเมิร์ซสัญชาติจีน มีการประกาศจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานบางส่วนด้วยสกุลเงินหยวนดิจิทัล และยังใช้เงินหยวนดิจิทัลสำหรับชำระเงินให้กับบริษัทคู่ค้าด้วยเช่นกันค่ะ หลังจากที่ธนาคารกลางจีนเขาวางแผนที่จะขยายการใช้เงินของสกุลเงินดิจิทัลให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น โดยทางด้านของธนาคารกลางจีนนะคะก็ได้เริ่มพัฒนาสกุลเงินดิจิทัลในการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยสกุลเงินหยวนดิจิทัลหรือว่า อี ซี เอ็น วาย จะถูกนำมาใช้แทนเงินสด และเบื้องต้นจะมุ่งเน้นไปที่การใช้งานภายในประเทศค่ะ โดยตอนนี้นะคะสกุลเงินหยวนดิจิทัลยังไม่ได้เปิดใช้งานทั่วประเทศ แต่ว่าทางด้านของธนาคารกลางจีน เขาได้เริ่มทดลองใช้งานในหลายเมืองใหญ่ๆในจีนแล้ว โครงการนำร่องนะคะจัดทำในรูปแบบของลอตเตอรี่ โดยรัฐบาลจีนได้มอบเงินหยวนดิจิทัลให้กับประชาชนสำหรับใช้จ่ายในร้านค้าที่ร่วมรายการเท่านั้น ซึ่งรวมถึง JD.com ที่เขาได้มีการเข้าร่วมในการทดลองด้วย คือตอนนี้เราจะเห็นธนาคารกลางหลากหลายประเทศ เขาเริ่มทำสกุลเงินดิจิทัลของตัวเองกันแล้วด้วยค่ะ
อืม แน่นอนนะคะว่าทุกประเทศทั่วโลกล่ะค่ะมีความพยายามที่จะจัดสรรนะคะหรือว่าบริหารเสถียรภาพด้านการเงินของตัวเองนะคะแล้วก็มีการทดลองระบบสกุลเงินดิจิทัลที่จะใช้ในประเทศและก็ระบบการเงินด้วยนะคะ